สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อกัน EP 3
สามใช่ค่ะ มนุษย์หิมะ
วิ แล้วมันจะทำยังไงให้เป็นคนได้วะ เอ้ยเราวาดแบบตามที่พวกเราคิดได้แล้วกัน
โอ้ใช่ อ๋อมนุษย์หนาวแบบลงหิมะไง
มันจะเป็นจมูกของมันจะเป็นแครอท แล้วแบบไม่ต้องวาดคนก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะวาดคนหรือไม่วาด ฉันไม่วาดนะเพราะว่าฉันวาดแบบคนไม่ได้
อ๋อ
โอลาฟฉันจะวาดโอลาฟ เลือกดิโอลาฟฉันกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่นอน
อันนี้ผ้าพันคอ ฉันว่าผ้าพันคอในฤดูหนาว
ตาโอลาฟโคตรน่ากลัวเลย
เออ ผ้า พันคอ คอ อะ
แกลืมบอกไปในเซิร์ฟนี้มีแต่คนอังกฤษ
คอ
แกไม่ต้องเขียนหรอกในเซิร์ฟนี้มีแต่คนอังกฤษ อะไร เลย มีเรื่องมาสีดาวอะไรอะไรเลย
โอ้โหเวลาเร็วมากค่ะ
โอลาฟจะกลายเป็นปาริโอแล้วเนี่ย
แกเวลาเร็วมาก
อะไร อะไรจมูกของโอลาฟโหดเล็กๆเลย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 
ของแกโอลาฟแบบโอเลฟ
เออใช่โอลาฟจะกลายเป็นปาริโอแล้ว เอ้ยเหมือนลูกโอลาฟเลยอะ ของฉันเหมือนลูกโอลาฟอะ
เออใช่
เนี่ย
เออจริง แต่มันก็เหมือนโอลาฟนะ แกดูเวลา
ฉันชอบเพลงที่ฉันกำลังฟังอยู่นะตอนนี้
ฉันก็ชอบเพลงที่ฉันกำลังฟังอยู่ นี่เพลงนี้ฉันก็ชอบ
เฮ้ยฉันระบายสีจะไม่ทัน ออกนอกเส้นอีกไหมเนี่ยถ้าออกนอกเส้นแม่งไม่ให้
ถ้าเอาล็อกเส้นเดี๋ยวก็หักคะแนนกันอีกอ่ะ
โอลาฟฉันเมื่อกี้โอลาฟฉันจะร้องไห้
อันนี้หนาวไงจนปากสั่นเลยหนาวจนปากสั่นไง เฮ้ย ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ก็เป็นมนุษย์หิมะอยู่
มันแปลมนุษย์หิมะทำไมคะ
ไม่มันคือมนุษย์หิมะมนุษย์หิมะคือตัวที่มันเป็นพวกก้อนหิมะ
อ๋ออันนี้ของแกเหรอ อ๋อ
แกว่าพี่โจทย์คนเดียว ของแกเป็นคนแบบคนเดียวอ่ะ
เหมือนกระทะเอาไว้วางบนหัว
เออนั่นดิ
เธอไม่สอนให้ฉัน อยู่คนเดียว ของฉัน
แขนละคะ
แขนไม่มีค่ะหุบแขนค่ะ
ฉันหักแขน ฉันหักคะแนนแขน แขนไม่มี
ของแก
ฉันลงสีไม่ทัน
หักคะแนนตรงนี้ค่ะ
เอ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มือสีน้ำตาล
ก็มันระบายสีไม่ทันน่ะ
โอ้ยอย่างน้อยฉันก็ติดอันดับนะ
มันสวยตรงไหนฮัลโหลบรฉันจะบล็อกแม่งเลย
นี่มันใครวะ ฉันจะบอกไม่ให้เอาไม่ให้มันรับเพื่อนเลย
ตอนนี้ มันไปไหนแล้ว ออกไปแล้ว เออดีออกไปแล้วเออ แกเหรอ ไหน เนี่ยยูเฟนเพื่อนแกเข้ามา
อ๋อไม่ใช่เพื่อนคนไทยอ่ะ ฉลาม
ไอ้นี่ไงวาดเป็นคนได้นะฉลามอะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะ
ไม่ฉันจะว่าเป็นคนทำไม
วาดเป็นคนเป็นเพื่อน งั้นฉันจะวาดคนเป็นเพื่อนนะ
อันนี้ไม่มีแขนนะ ถ้าวาดแขนนะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
แกก็เอาแขนไว้ในตัวสิ
แขนไว้ในตัวมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอ ฉัน ไม่ว่าจะทำ
วิธีฉันก่อน ที่ไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวเพราะฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินพยายามไม่นึกถึงว่าเธอกลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่
ฉลามแกโคตรน่ารักเลยดูดิ
เอ้ยนี่หมวกปลาฉลามนะอย่ามองผิดนะ
ใช่มันต้องมีคนแบบเฮ้ยง่ายคะแนนแกน้อยแน่เลย
เออใช่
เพราะแกไม่วาดตรงโจทย์ไง
นี่ไงก็ฉลามเนี่ย
ไม่เขาให้วาดเป็นตัวฉลามกันหมดเลย
ก็ฉันจะวาดคน ไงเดี๋ยวตาพอตานี้จบออกแล้วนะมันชอบกักคะแนนกัน
เเราออกดีกว่าเราไม่อยากเล่นละ
เออใช่ มันกักคะแนนกันนะ แกคิดดูดิมันชอบกักคะแนนกัน ก็เหมือนพี่กอยใช่ไหม เนี่ยมันชอบกักคะแนนกันไม่ชอบ
เอ้ยเราเล่นแบบสร้างแพกันไหม
กักคะแนน
สร้างแพไปเรื่อยๆอ่ะ
โอเค
แล้วดังนั้นเดี๋ยวแกเข้าตามฉันพอเอา ฉันจะไปหาเซิร์ฟน้อย
โอเค
ๆอ่ะเข้าตามมาได้เลย เอาเข้าไม่ได้ เออเข้าปกตินี่แหละเข้ามาเลย เข้าตามมาดิ
ยังไม่มี สร้างแพ ใครมันจะไปสร้างได้ก่อนบอกพ่อไหมคะ เฮ้ยทำไมของแกไม่เหมือนของฉันน่ะ
กดเล่น เอ้ยเดี๋ยวนะหยุดก่อนหยุดก่อน
อ้าวกดไปแล้ว
แกกดตรงนี้ออกอะ เข้าร่วม เอามานี่สิ
เร็วอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรเร็ว
อ่ะเขาเลื่อม มาละแก
มา ใจในหัวใจยังหัว
ฉันเหมือนเคยเห็นพี่แป้งเขาเล่นอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นอันนั้นไม่เกมจริงอันนี้เล่นเกมปลอม กดสล็อตหนึ่ง
เหมือนชื่อสล็อตพี่แป้งเลยสล็อตหนึ่งสล็อตสอง
ทำไมฉันไม่เห็นแกมา กดล้าง ไหนแกอ่ะไม่เห็นแก
ก็ไม่เห็นแกเหมือนกัน
ช่างมันเถอะเนาะ
เออเราดำน้ำเราก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่เห็นปะ ดำน้ำก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ฉันจะเริ่มจากการสร้างแพไปเรื่อยๆต้องใช้ขวาน
สร้างไงอ่ะ
คุณคะ
จำทุกเรื่องใน
นี่ไงค้อน
วัน วาน
แล้วแกก็กดตรงน้ำค่ะ
อัน
อ๋อ
ค่อยๆสลายทุกเรื่องราวทุกสัมผัส เหลือเพียงแค่ความ หลัง ในวัน
ไม่มีแกฉันไม่เป็นไรฉันอยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่เหมือนกัน
เมื่อถึงคราวต้องห่างกัน เมื่อพบเจอกลิ่นดอกไม้
มันล่องลอยจากหายวอนสายลมโชยพัดหวนคืนกลับ
เฮ้ย
มา
แกเอาเพลงออกก่อนแป๊บนึงได้ไหม เฟอร์บี้เธอเอาเพลงออกแป๊บนึงได้ไหม เอาออกก่อนแป๊บนึง
ต้องทำใหม่
นี่พวกเราอยู่ด้วยกันได้แล้ว เธอจะสร้างไปต่อก็ได้นะ
แล้วที่ฉันสร้างมันเมื่อกี้ล่ะ
บ้านของแกไงนั้นนะบ้านแกนี่บ้านฉัน ฉันเชิญให้แกมาอยู่บ้านฉัน โอเค
ไหนบอกว่าไม่มีโฆษณา
ไม่มีโฆษณาเลยจริงๆ ผู้พัฒนาแอปหลอกเราผู้พัฒนา แอปหลอกเรา เฮ้ยทาสีได้
เอ๊ะใช่ทาสีได้
ฉัน เอาสีอะไรดี สีแดงไหม
ไม่อะสีม่วง
ไม่มี มีแค่สีแดงสีเดียว
มีสิ มีสีขาวด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่เราจะไม่เอาสีขาวสีขาวมันน่าเบื่อ
เขาเปลี่ยนเป็นสีแดงไงเนี่ย
โอ้
นี่ไงสีม่วง
แกสร้างอันนี้ไม่เท่ากันน่ะ ไม่อันนี้ต้องเติม
นี่ไงสีแดง
แกสร้างไม่เท่ากันนะแกสร้างไม่เหมือนฉันน่ะ แกสร้างอีกหันนึงอ่ะมันต้องสร้างหันแบบนี้ฉันนี่
อะไร
ทำไมล่ะ
ก็นี่ไงคืออะไร ออกมาต้องเติมมั้ง
แก ทำอะไรลงไป เอ้ยเราทำเป็นรูปธงประเทศไทยไหม
เออ
ออกไหม เดี๋ยวตรงด้านบนนี้จะเป็นสีแดง บนนี้เป็นสีแดงตรงกลางเป็นสีขาว กลางสีขาว
แล้วก็น้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินโอ้ยทำไมฉันเปิดมันเปิดไม่ค่อยติดแต่มันอ๋อมีน้ำเงินนี่หว่า เฟอร์บี้เธอมาสร้างลายสีขาวก่อนไม่เฟอร์บี้ เฟอร์บี้ทำไมเนี่ย
สร้างลายสีขาวเหรอเออ เอาออกเออ เอา ทำไมกลายเป็นลายสีเทาอ่ะ
ก็แกกดตรงนี้ไง
นี่สีขาวอยู่นี่ เสร็จแล้ว
ว้าว นี่ไงพอใครมาเห็นแล้วก็ต้องแบบเขาก็แบบโอ้นี่มันคนไทยนี่หว่า
เพราะว่าป้ายเราก็เป็นคนไทย
ก็เพลเราไปมองเขาขอกลับบ้านก่อน
แกว่ายน้ำก็ไม่เห็นเป็นไรเลย จะให้เราสร้างแพใหม่
อาจจะมีฉลามก็ได้มั้ง
เนี่ยไม่เห็นมีเลย
ไม่พอไปนานๆมันอาจจะมีก็ได้ เราคิดว่านะเอาไปสีขาวนั่นแหละดีสุดแล้วเนาะ
เออ สีตรงนี้มันไม่เหมือนเพื่อนอะ
ช่างมันช่างมันเราทาไปที่สีขาวให้หมดนั่นแหละ เฮ้ยเราหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เรามาเรื่องวัสดุกันเอาสีวัสดุอะไรดีเนาะ
เอาอันนี้ดีกว่า
เป็นพรม โอ้โหแกแบบนี้ไม่ แกดูก่อน มันไม่ค่อยได้อะเอาอันอื่นเถอะเอาอันนี้ไหม นี่อันที่สองอันเนี้ย
อันที่สองอันนี้เหรอ โอเค
เออมันพอได้อยู่
เฮ้ยแกทำไมเหมือนตัว F จัง เนี่ยดูแพร ตัว F ตัว F ป่ะ
ไม่ใช่ F
เหมือนตัว F ป่ะ
มันคือ M
M สร้างแพรต่อเถอะนะ
ต้องสร้างแบบนี้นะมันต้องเป็นแบบแนวตรงประมาณเนี้ย ถ้างั้นไม่ก็เดี๋ยวฉันขยายแพ้คนเดียว ส่วนแกก็ไป คอย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ฉันทำได้แค่นี้
อุ้ย แก
แกจะเว้นตรงนี้ไหมปะ เห็นปะ
ตรงนี้มันไม่เหมือนอันอื่นนะเอาออกไป มันไม่เหมือนอันอื่น แกไม่ต้องเว้นอย่าเว้นเลย แต่ฉันทำให้มันเป็นสีขาวเองนะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวฉันคอยสร้างแพแล้วแกไปทำให้มันเป็นสีขาวจบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกนับ
เอ้ยแกเริ่มมืดแล้วอ่ะ
แต่ว่าเราไม่มีเตียง
เออใช่ เรายังไม่ได้คราฟเตียงเลย
มันไม่มีฉันไม่รู้ว่าเตียงอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นั่น
ขอดูก่อน ฉันเห็นตั้งนานแล้วค่ะไม่ต้องบอก
เออ นี่มีตัวอี มันจะสร้างตัวอี
วันนี้บนผนัง เอ้ยมีตุ๊กเอ้ยเจอเตียงแล้ว
เตียงอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงวัตถุอะแก ทำไมแกทำอย่างนั้นนะ เอาเก้าอี้ออกไปเลยไม่เอา
อ่ะ
ไม่เอาเก้าอี้
ทำเตียงยังไง อ๋อเนี่ยเหรอ
ฉันก็บอกมันอยู่ตรงวัตถุ
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้โหมีหลายอย่างเลยอะ แป๊บเดียวตกแต่งได้สวยแน่นอน
รู้อย่างนี้ไม่ต้องกลับบ้านหรอกเนาะอยู่ในนี้อยู่ที่นี่ไปนั่นแหละ
เออใช่ เดี๋ยวฉันสร้างตรงนี้อ่ะ
มีโถส้วมเหรอ
เออมี
เขากลัวเราปวดอึไง
อ๋อแล้วเขากลัวเราปวดอึเหรอ
เออ เดี๋ยวนะ
แกมันสร้างหลุมไม่ได้หรอ
โอ้ยมีกำแพงด้วย เดี๋ยวทำกำแพงแป๊บ นี่คือบ้าน ล่าสุดเราสร้างบ้านกันหนึ่ง เอ้ยสร้างห้องแยกกันเอาไหม หรือเอาห้องรวม
เอาห้องแยกนี่แหละ แยกนี่แหละดีสุดแล้ว
เอา แกไม่แกวะทำไมแกระบายสีไม่ทั่ว
เอา
เฮ้ยทำไมของฉันมันในเนี่ยมันพลิกด้านนะเอาอะไรอ่ะแกเอาเตียงฉันเป็นสีขาวได้ไง
ฉันก็ต้องเปลี่ยนสินะ อาเตียงแกเหมือนเดิมยังอะ
อ๋อเนี่ยทำไมประตูมันไปตรงนี้หมดเลยวะ โอ้ยเราสร้างห้องรวมนั่นแหละจบ เนาะ
เออจบละ
ทำไมพวกเราเปลี่ยนใจกันง่ายเลยอะ
แล้วมีประตูห้องไว้ทำอะไร
เอาออกก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวฉันก็จะคอยแต่งบ้านนะจ๊ะ
กำแพงส้นตีน
แกรู้ไหมอันไหนควรจะจำเป็น แกรู้ไหมอันไหนจำเป็นมากที่สุด
ไม่รู้อะ
ไฟไง
เออนั่นดิ
นี่ไงไฟ
ช้ามาแล้วใช่ไหม แกฉันไม่เห็นเตียงแกแล้วอะ
นี่ไง
อ๋อโอเค พวกเราไม่ต้องกลับบ้านแล้วหรอกพวกเราอยู่ที่นี่ไปนั่นแหละเนาะ
ใช่เราอยู่ที่นี่ไป
ถ้าพ่อแม่ถามว่าพวกเราหายไปไหนมาแม่พวกเราก็บอกไปว่าอ๋อหนูไปเที่ยวมาค่ะ
เฮ้ยแก สามารถทำกำแพงได้
ก็ยังไงฉันก็บอกไปอยู่
อ๋อ
แก ไม่เอาฉันไม่อยากได้สีดำ
เอาสีขาวอะ
เอาสีอื่นดิเฮ้ย
เอาสีเทาได้ปะ
ปวดหัวเธอเนี่ย
สีอันนี้ได้ปะ
เออใช่แล้วเราจะออกกันยังไงเอ้ยเอาอันนี้แหละสีนี้สวย แล้วพวกเราจะออกกันยังไง
ก็ไปสร้างประตูดิ
เอาหนึ่งนะฉันลืมทำประตู นี่เรียบร้อยสร้างประตูแล้ว โหประตูขาวจ้วกเลย
เอาแล้วไม่มีประตูเปิดปิดเหรอ
ไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง แกมันมีเรือเล็กๆให้ด้วย
เออใช่จริงฉันเห็นแล้ว
เราควรสร้างนะ
ไม่
เพื่อ
เติมสายเติมสายเติมมีสายเติม
เฮ้ยฉันออกไปด้านนอกแล้วนะ
เฮ้ยแกไปไหน
นี่ไง เฮ้ยยอมสีเรือ
แกจะไม่ได้กลับมาอีกเลยนะ
กลับได้ เดี๋ยวไปต่อ EP ที่เท่าไหร่นะ
EP 4ปะ EP 5
เดี๋ยวขอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไป EP หน้านะคะ